หมู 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 อ้าวไม่ได้ยินเหรอเนี่ย หมู หมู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 อ่ะขนม โอ้โห <laughs> หมู โอ้โห จะเกินไปแล้วไหม ขอดูหน้ารอๆหน่อยไม่ได้เลยเหรอ ไหนไหนไหนดูสิ ไปโดนอะไรมา ไปโดนอะไรมาไปโดนอะไรมา รีวิวเจ้าหมูสายพันธุ์หมาพันธุ์ขี้เกียจ จ้ะ ไม่ทำอะไรค่ะชีวิต นอกจากกินและนอน แม้แต่เรียกให้เอาขนมก็ไม่มานะคะถ้าเขาไม่หิว หมู หมู